โปรเจนพลัสก่อนนอนนะคะ กินทุกวันอันนี้กล่องที่สี่แล้วกล่องที่สี่ก็ซองที่สองของซองที่สองนะคะอันนี้นะ กินดีมากอะจริงอร่อยด้วยที่สำคัญ พี่สโนกินแล้วกระดูกแบบหายปวดนะ หายเลยอะหายปวดเลยเพราะปกติพี่สโนขับรถไปสี่โมงพอไปถึงนี่คือแบบ ลงรถแล้วคือแบบบิดขี้เกียจบิดแล้วบิดอีกแบบไม่อยากเดินไม่อยากลงเลยขี้เกียจมากแต่พอกินโปรเจนไปคือมันหายปวดหายปวดประมาณน่าจะกล่องที่สองนะหายปวดแล้วกระดูกที่มันลั่นก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บดังๆมากๆค่ะมันก็เบาลง สีสวยมากเลยค่ะคุณ ใครอยากหารายได้เสริมทำที่บ้านนะคะทำกับโทรศัพท์ทักมาหาพี่สโนได้เลยนะคะ พี่สโนมีกลุ่มสอนแล้วก็สอนตัวต่อตัวด้วยไม่เข้าใจอะไรตรงไหนก็ถามได้แล้วก็มีกลุ่มมีกลุ่มที่บอสสอนด้วยค่ะสอนฟรีสมัครฟรีนะคะ ลงทุนในการซื้อสินค้าแค่เซตเดียวค่ะแล้วหลังจากนั้นคือคุณจะได้แต่กำไรแล้ว คืนทุนแป๊บเดียวคืนทุนไม่ต้องสต็อกไม่ต้องสต็อกสินค้าไม่ต้องส่งเองสั่งสินค้ามากิน กินดีแล้วเราไปแนะนำต่อก็เท่ากับว่าเราไม่ได้โกหกคนอื่นเวลาคนอื่นเขาถามใช่ไหมตัวไหนกินดีตัวไหนควรจะแนะนำคุณก็แนะนำในสิ่งที่ ถามเขาว่าเขามีปัญหาอะไรอย่างสมมติสมมติพี่สโนใช่ไหมพี่สโนมีปัญหากระดูกกระดูกค่ะแล้วก็ตาพี่สโนก็จะแนะนำคนอื่นเขาว่าอย่างอย่างตัวเราอะเรากินตากับกระดูกนะมันดีนะตัวเองมีปัญหาอะไรคุณพี่มีปัญหาอะไรคะแนะนำเขาเราก็ถามเขาบางคนอะถ้าอย่างวัยรุ่นนะที่พี่สโนเจอเจอเยอะๆนะคะวัยรุ่นคือผิวเขาต้องการผิวขาวแล้วก็สายตาเพราะว่าวัยรุ่นชอบแบบเล่นโทรศัพท์เยอะแล้วตาเริ่มพร่ามัวเนาะแล้วถ้าคนที่เป็นแม่ค้าขายออนไลน์ก็จะแนะนำกระดูกกับสายตาเพราะตาเขาใช้ทำงานเยอะทำงานกับโทรศัพท์เยอะแล้วก็กระดูกคือเขาขนของยกของมันก็เลยทำให้แบบก๊อบแก๊บแล้วถ้าคนสูงอายุก็คือตากับกระดูก ก็คือจะเป็น step เลยคนอายุประมาณเท่านี้ อายุน้อยแต่ทำงานกับโทรศัพท์ขายออนไลน์ก็จะมีปัญหาเหมือนคนสูงอายุคนสูงอายุที่ปัญหาหลักก็คือสายตากับกระดูกเพราะอะไรคือเกิดมานานแล้วใช้ร่างกายพังแล้วใช้สายตานานมากแล้วเหมือนเราแบบลืมตาแล้วไม่กระพริบตาเลยอ่ะมันก็จะรู้สึกแบบเคืองตาแสบตาถ้าไม่กระพริบนานๆลืมตาไว้นานๆแล้วไม่กระพริบก็จะรู้สึกแบบตามีปัญหาก็เหมือนกับคนที่อายุเยอะแล้วเกิดมานานหลายปีแล้วหลายแบบโอ้โหหลายสี่ห้าสิบปีแล้วก็ทำให้ตามีปัญหาเป็นเรื่องปกติ แต่วัยรุ่นสมัยนี้คือตามีปัญหามากกว่ามากกว่าปกติมีปัญหายังไม่ถึงวัยก็มีปัญหาแล้วเพราะว่าใช้สายตาเยอะจ้องโทรศัพท์เยอะเกินไป นี่แหละปัญหา เราก็แก้ปัญหาให้ตรงจุดเขาอันนี้คือ ส่วนผสมมันดีมากพี่สนุกพูดได้เลยว่ามันดีมากพี่สนุกก็เลยมาทำตรงนี้ด้วยแล้วก็ทุกวันนี้ที่เงินเข้าๆนี่คือเป็นกำไรหมดแล้วค่ะได้แต่กำไรแล้วลงทุนแค่นิดหน่อยทุกอย่างมันต้องลงทุนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นคือลงทุนนิดหน่อยแล้วเราได้สินค้ามากินดีไม่ต้องกลัวโดนหลอกเพราะว่าเขาไม่ได้ให้เราสต็อกสินค้าเราได้สินค้ามากินนึกออกไหมคะ เพราะฉะนั้นจะหลอกได้ยังไงแล้วเขาก็ไม่ได้ให้เราสต็อก โอนเงินไปส่งของมาให้เรากินแค่นั้นเองหลังจากนั้นคือจะทำต่อหรือไม่ทำต่อก็แล้วแต่ถ้าอยากมีรายได้ก็ทำบางคนไม่อยากมีรายได้บางคนแบบว่าขี้เกียจทำฉันมีตังค์แล้วก็สั่งกินอย่างเดียวแต่สินค้ามันดีจริงถ้าไม่ดีจริงพี่สนุกไม่สั่งกินเยอะขนาดนี้หรอก คือมันทุกอย่างมันต้องกินต่อเนื่องนึกออกไหมคะเหมือนข้าวยังต้องค่อยๆกินทีละคำเลยกว่าจะอิ่มกว่าจะเห็นผลไม่ใช่กินคำแรกแล้วอิ่มเลยถูกไหม อร่อยหวานหวานหวานนิดหน่อย หวานนิดหน่อยจะเปรี้ยวเยอะแล้วก็ช่วยเรื่องระบบขับถ่ายตื่นมาถ่ายคล่องมาก อร่อย